สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ผมวันนี้นะครับผมก็จะไปเปิดกล่องพาร์ทกันนะครับ นี่ ดองได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนแล้วนะฮะเออมันเป็นหมื่นนะ เป็นหมื่นกว่าแหละ นี่ไง หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ เดี๋ยวผมไปเปิดเลยนะครับ เปิดครั้งหนึ่งใช้หกร้อยนะ สายฟรีสายฟรี เปิดแต่กองพาร์ทครับผม ได้ขน รัวๆเลยเปิดไปรัวๆเลยนะฮะ ตั๋วอุ้ยได้ตั๋วสุดยอดครับ อืมตั๋วออกยากนะ เนี่ยดูดิ ตั๋วกับคัมภีร์เนี่ยออกค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็ได้มาแล้วไปต่อไปต่อ เฮ้ยตั๋วมาอีกแล้วครับตั๋วติดกันเลยอะ ไปต่อ เอ้ยแจ๋วอะ อันนี้หมื่นห้าครับเพชรกิวครับผมเพชรเพชรกงเพชรกิวนะ ไปต่อ ห้าพันเพชรกิวห้าพันเอาตั๋วอยากได้ตั๋ว เปิดกล่องพาร์ท อ่าห้าแสนก็ยังได้อยู่นะ ไปต่อเปิดเรื่อยๆนะฮะ ชวบห้าแสนอีกแล้ว เงินนี่ไม่เท่าไหร่นะอยากได้ตั๋วนี่แหละอยากได้ที่สุดเลยครับตั๋วตั๋วกาชานะนี่ไงตั๋ว เฮ้ยออกบ่อยอ่ะ เก้าใบแล้วนะ ไปต่อนะไปต่อ เปิดกล่องพาร์ทกันขนนกก็ได้นะเอาไปฟาร์มเอาไปฟาร์มครับผมก็ขยันฟาร์มอยู่แล้วด้วย เปิดต่อนะเปิดต่อได้หนึ่งล้านรวยเลยอย่างนี้ อ่ะเปิดต่อครับ มา ไปต่อไปต่อหาตั๋ว ได้ตั๋วเยอะเว้ย ได้ตั๋วมาเก้าใบแล้วใช่ไหม ลุยต่อนะ คะแนนพงคะแนนพาร์ทมา คะแนนพาร์ทก็ลดลงเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้เหลือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ ไปกันต่อครับ มา ห้าแสน ลุยต่อ ห้า ห้าสิบขนนกเหรอ อ่ะใกล้จะหมดแล้วครับเปิดเปิดไปให้หมด อืมเฮ้ย ขนนกออกรัวเลยเอาตั๋วเอาตั๋วตั๋วมาดิ ห้าแสนอีกแล้ว เปิดกล่องพาร์ทเปิดกล่องพาร์ท อ่า ตั๋วออกอีกแล้วครับผมเฮ้ยผมโชคดีเนี่ย สิบสองใบแล้วใช่ไหมนี่ออกรอบที่สี่นะฮะ เออแจ๋วแจ๋ว เปิดต่อเปิดต่อ อ่า หาตั๋วต่อ มา หนึ่งล้านรวยเลย เงินล้านหนึ่งถือว่า อัปเกรดแบบแป๊บเดียวก็หมดนะเออเอาเงินไปใช้ในห้องอัปเกรดอะแป๊บเดียว ขอให้มีพันล้านก็แป๊บเดียว ค่าอัปเกรดแพงมากนะเออแต่ก็สะสมไว้และรอบสุดท้ายนะครับ หกร้อยแปดสิบคะแนนทับหกร้อยใช่ไหม เปิดได้แค่ครั้งเดียวแหละครั้งสุดท้ายแล้ว ผมว่ามา โอมอมิตพุทธ เพชรกิวหมื่นห้าแสดงว่าหมดแล้วนะครับ ได้ตั๋วอยู่สี่รอบนะหนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้สามสี่ครับหมดแล้วสิบสองตั๋วนะครับ ออก ไง คะแนน F โอเครับคะแนน F แล้ว เดี๋ยวผมขอแลกแลกขนให้หมดเลยนะฮะ เอาขนเอาเอาขนนกไปฟาร์มนะขนนกไปฟาร์ม อ่ะ แลกขนก็ไปปลาไปสามร้อยกว่าแล้วนะ เออแล้วก็ขนลุงก็เต็มแล้วเต็มสิบเดี๋ยวค่อยไป พี วี พี นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมาส่องตั๋วกันหน่อย ตั๋วกาชงกาชาเป็นไง โอเครับรับคะแนน F หมดแล้วนะฮะ อ่ะนี่ ตั๋วกาชามียี่สิบเอ็ดใบครับ เดี๋ยวรอเปิดโคลัมโบที่จะมาถึงนี้นะชาแมนคิงใช่ไหม อ่ารอรอรอไอ้ตรงนี้ผมจะไม่สุ่มแล้วนะ พอ เล่นเล่นเท่าที่มีก็พอ รอตัวใหม่ๆดีกว่าอ่า เออมืดแสงผมก็เปิดไปแล้วล่ะไอ้หนอนหนอนกับมายากลก็ไม่ได้นะเจมืดกับหิมะก็ไม่ได้ พอก่อนพักก่อนเดี๋ยวรอลุ้นโคลัมโบแล้วกัน แล้วทีนี้ผมจะไป พี วี พี นะครับ มา ตอนนี้มีอยู่สิบขนนะครับผม อืม ตี พี วี พี ได้ห้ารอบ ทีมแรกที่เจอเจอเจ๊แสงครับผม เจอเจ๊แสงนี่น่าจะตึงนะผมขอรีข้ามแล้วกันครับทีมตึงๆ สู้เจ๊แสงไม่ได้เลยนะโอ้โหโหดมากเจ๊สงเจ๊แสง ทีมนี้ก็มีเจ๊แสงแล้ว บวกเลยแล้วกันมืดแสงเขาแม็กแค่สองตัวเอง บวกเลยครับบวกเลยบวกเลย กบบินเหรอต้องไปสอยกบบินกันสักนิดนึงนะฮะ อ่ะไป ผีจีนลงสนาม สอยสอยสอยล่วงเลยนะลูก มา ชวบชวบชวบ auto คูณสองดิจะได้ออกตัวเร็วๆแรงๆหน่อย อ่าสอยตัวบินมาลูก ผีจีนสอยลงแล้วผีจีนจับแข่งเขาสักนิดนึงนะฮะ อ่ะชนะแล้วล่ะนี้มามาทรงแบบนี้ชนะแน่นอนครับผม ทรงสวยๆนะ ตีป้อม เฮ้ย กำลังจะตีป้อมมาจับแข่งเราเฉย อ่ะโอเคครับผม ดอกแรกเปิดได้สวยนะชนะครับผม อืมท้องฟ้าสดใส โปรไฟล์คู่ต่อสู้นี่ก็เป็นพระอาทิตย์ซะด้วยท้องฟ้าสดใสพอดี <laughs> ลุยต่อนะอ่ะไป ทีมนี้ก็บวกเลยครับบวกเลยแล้วกันทีมนี้ไม่มีตัวบินนะ ไม่ต้องไปสอยใดๆทั้งสิ้นครับ ปรับมาใช้ทีม A ทีมหนึ่งทีมหนึ่ง จระเข้ลงสนามครับลุย มาแล้วมาแล้ว กดตัวไหนได้ก็กดกดไปก่อนนะ ผมก็จะสลับ เอ บี แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สังเกตแร่ครับถ้าเกิดแร่เราต่ำกว่าพันเมื่อไหร่เราก็กดคูณสองได้เลย อะไรประมาณเนี้ย มันจะได้แบบว่า ช่วยเรากดคูณสองนะในตัวเอ้า ทีมนี้จบจบเร็วเว้ย เกมมันจะได้จบไวขึ้น บางคนก็คูณคูณหนึ่งนะแต่ผมชอบคูณสอง ไวดีไวดี แต่บางคนไม่กดออโต้เลยก็มีนะเอาเล่นมือยาวๆเลยก็มีครับ อ่ะ แล้วแต่ถนัดนะแล้วแต่ถนัดว่าเราชอบสไตล์ไหนนะคนไทยผมจะไม่ตีนะครับขอข้ามไปนะ ทีมนี้ มือแสงแม็กสามตัวเท่ากันเลยแต่เขามีเจสแสงว่ะผมขี้เกียจไปสู้กับเจสแสงนะ ข้ามไปแล้วกันนะข้ามไปมึนหัว ทีมนี้ เพิ่มแร่ หนึ่งพันสาม ตัวนะสี่ตัวเลยครับ โอ้โห เพิ่มแร่ หนึ่งพันสี่ ตัวนะ แต่ไม่เป็นไรเราสู้ สู้หมดทุกทีมอะยกเว้นเจสแสง เจสแสงแม็กนี่น่ากลัวนะ ไปลุยเลยครับ ไม่มีตัวบินนะไปลุย เฮ้ยสู้เขาสู้เขาวัยรุ่น หนึ่งพันสี่ ตัวจะเป็นยังไงฮะ อืม ค่อยๆกดค่อยๆกดไป โดนเริ่มโดนชิงแร่แล้วครับ เราเนี่ยเริ่มโดนชิงแร่แล้ว เพิ่มแร่หนึ่งพันละ เอาหน่อยเอาหน่อยสู้เขาเอาหน่อย เออต้องงั้นต้องงั้น <laughs> โนเทมใส่เลยแล้วกันชนะแล้วเนี่ย ผมโนไอเทมใส่เลยแล้วกันนะ ตีป้อมตีป้อมวัยรุ่นตีป้อมเลย โอเคครับผม เรียบร้อยฮะ พี วี พี นี่ก็สนุกดีนะเพลินๆดีวิเคราะห์ทีมคู่ต่อสู้ว่าทีมแบบนี้เราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็วิเคราะห์เสร็จแล้วก็บวกเลย ทีมไหนดูว่าค่อนข้างโหดข้ามไปมึนหัวก็ข้ามไป อะไรอย่างงี้นะ แล้วผมก็จะข้ามแต่คนไทยด้วยนะ คนไทยกับพวก เติมเยอะๆอะไรอย่างงี้ก็จะข้ามเหมือนกันนะ ทีมนี้นะครับผมก็จะบวกอีกครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพันสี่ ตัวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ค่อยกลัวนะแต่กลัวแต่เจ๊แสงอย่างเดียว แต่ทีมนี้มันสายหนืดสี่ตัวเนี่ย มาลองหน่อยไม่มีตัวบินนะครับไม่ต้องไปสอย บวกเลยบวกเลย เดี๋ยวรู้เลยเราเนี่ยเดี๋ยวรู้เลย <laughs> จะ จะแพ้เอา มามามาเพิ่มแร่หนึ่งพันสี่ตัวนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะเอาจริง อืม สวบสวบ เมื่อก่อนเนี่ยผมกลัวสล็อตนะ สล็อตเนี่ยกลัวมากเลยลีหนีสล็อตแต่ตอนนี้ผมมีสล็อตแล้วไงผมเลยไม่กลัวสล็อตแล้ว ตอนนี้ผมกลัวเจ๊แสงเดียว กดอมตะไปก่อนดิ โดนเพิ่มแร่หนึ่งพันแล้วผมเริ่มจะแดงๆแล้วนะ อ่า ซี อี โอ เราจับแม่นนะเนี่ยเป็นกล่องเต็มเลยเป็นเป็นแบบตั้งเอกสารเต็มเลยนะ ชนะชนะอย่างเงี้ยชนะครับผม โอเคโอเคตีป้อมวัยรุ่น อืม สวยงาม ไม่ชนะมารัวๆเลยเนี่ยเราก็เลือกทีมตีนะ มันก็โอกาสชนะมีสูงนะอ่า ทีมรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย มา ทีมนี้มีตัวบินอีกแล้วมีตัวบินนะเป็นกบบินนะเดี๋ยวผมจะไปสอยกบบินกันหน่อย เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมผมลืมดูธงเดี๋ยวก่อนนะ โอเค กบบิน สอยกบบินก็ต้องเอาผีจีนลงไปสอยครับ ผมจะจัดการจัดทีมของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะ ทีมหนึ่งภาคพื้นดินทุกตัวเลยครับ เวลาที่เราไม่เจอตัวบินนะเราก็ใช้ทีมหนึ่งอันนี้สไตล์ผมนะ ทีมสอง ก็จะเปลี่ยนตัวสุดท้ายครับเป็นตัวกันบินนะ อ่าตัวกะตัวบินตัวไหนๆมาก็เราก็ใช้หมากรุกอะไรอย่างนี้แต่ยกเว้นกบบินถ้ากบบินเนี่ยผมจะใช้ผีจีน จะปรับไว้ทีมสามนะ อ่ะ เฉพาะกบบินนะครับ จะตั้งไว้แบบนี้เลยจะได้แบบว่าไม่ต้องคอยสลับเปลี่ยนบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ยก็เลยจะแบบว่าหนึ่งพื้นดินสองตัวบินทุกทุกอย่าง โดยใช้หมากรุกสอยนะแต่ถ้ากบบิน มาจัดไว้ทีมสาม เปลี่ยนแค่ตัวท้ายนี่แหละครับ ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามนะเปลี่ยนแต่ตัวท้ายเดี๋ยวผมลืมแล้วเนี่ย ลืมดูทีมคู่ต่อสู้แล้ว อ่านี่มีกบมีกบอ่าอ่าอ่ากบนะฮะ กบแล้วก็ไปทีมสามเลยไปสอยกันมา เพื่อนๆอาจจะจัดแบบผมก็ได้นะอ่าสไตล์การจัดทีมก็ประมาณนี้นะ ลุยลุยลุย อุ้ยโดนอมตะตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผม มาค่อยๆกดปล่อยตัวไปเรื่อยๆครับผม กดคูณสองละจะได้จบเร็วๆนะ มา อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยวัยรุ่นชนะอีกแล้ว ดูเราทีมเราหนาแน่นนะชนะอีกแล้วครับผม ตีป้อมตี <laughs> สล็อตนี่เราก็แสบกันนะสลงสล็อตเนี่ย เออเดินไปข้างหน้าเลยนะสล็อตสตงสตันแม่นๆด้วยนะ สล็อตนี่ผมก็ใส่ดาบคิคุจูมันจิมาด้วย เนี่ยท้องฟ้าสดใส ตีห้ารอบนะชนะห้ารอบเลยนะเดี๋ยวมาดูทีมคู่ต่อสู้กันนิดนึง อ่ะทีมแรกที่เราเจอครับ เป็นไงบ้างเกียร์ อ่าพอได้อยู่พอได้พอได้ ทีมสองที่เราชนะมา โอ้คริสต์มาสเต็มเลยครับ เน้นต้านเน้นต้าน ทีมสามเป็นไงบ้างทีมสาม เฮ้ยเกียร์เริ่มดีขึ้นนะ เออดูดูทีมนี้จะเกียร์โหดกว่าสองทีมที่แล้วนะ และทีมสี่ครับทีมสี่ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ครับ และทีมสุดท้ายเป็นไงบ้าง พอได้ รู้สึกทีมสามกับทีมสี่จะตึงหน่อย โอเคครับประมาณนี้นะ ฟุกฟุกชนะห้ารอบติด <laughs> เดี๋ยวก็ค่อยๆไต่ลีกขึ้นไปเรื่อยๆนะ ประมาณม้าสองม้าสามนี่แหละเออผมจะจบประมาณนี้นะ อ่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บคะแนนพาร์ทให้ได้เยอะๆนะ พอได้เยอะๆเราก็ไปเปิดนะครับ แต่สไตล์การเล่นของผมเนี่ยจะดองไว้เยอะๆ แล้วมาเปิดวันสุดท้าย มันจะเป็นแต้มพาร์ทเนี่ยหมื่นกว่าประมาณ หมื่นสองพัน อะไรประมาณเนี้ย อ่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย